สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาอยู่กับรถยนต์คันนี้เลยครับ The All New Porsche Macan Electric นะครับโอ้โหเปิดคลิปแบบนี้มาหลายรอบแล้ววันนี้ได้มาลองแล้วนะครับบอกเลยว่าน่าตื่นเต้นมากๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยรอมานานจริงๆอยากลองขับมากๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยตัว Macan ไอ ซี อี ก่อนหน้านี้นะครับผมเนี่ยเป็นหนึ่งในรถที่ผมชอบมากเลยนะครับเพราะว่าขับสนุกมากเท่แล้วก็ดูดีในเวลาเดียวกันนะครับมาเป็นตัวใหม่นี้น่าสนใจมากขึ้นแต่มาเป็นแบบไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า Macan นะครับยังคงขายรุ่น ไอ ซี อี Gen ก่อนอยู่นะครับขายควบคู่กันไปอีกสักพักหนึ่งนะครับกับตัว New Macan Electric ตัวนี้นั่นเองนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กับรุ่น Macan Turbo ตัวท็อปด้วยนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆเดี๋ยววันนี้ไปลองนั่งดูเทคโนโลยีแล้วก็ไปลองขับกับ New Porsche Macan Electric คันนี้กันเลยครับ มาเริ่มจากดีไซน์ของ New Porsche Macan ก่อนเลยนะครับก็ผมพาไปดูหลายรอบแล้วนะครับวันนี้พูดแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับปรับมาใหม่นี้นะครับใช้ design language ล่าสุดของ Porsche แล้วนะครับปรับมาใหม่นี้สวยงามมากขึ้นเยอะเลยนะครับและด้วยความที่ตรงนี้เป็นตัวเทอร์โบนะครับจะมีการตกแต่งรอบๆคันเดี๋ยวผมจะพาดูทีละจุดเลยนะตัว Macan Turbo คันนี้นะครับสีตัวถังเป็นสี Provence นะครับหรือว่าสีม่วงของเขานะครับในรุ่นเทอร์โบจะไม่เพิ่มราคานะครับแต่ถ้ารุ่นล่างๆหน่อยก็จะต้องจ่ายเพิ่มบ้างเล็กน้อยด้านหน้าดูแค่ซีกบนก่อนนะด้านบนป้ายทะเบียนเนี่ยจะเห็นว่าค่อนข้างที่จะคล้าย Taycan นะครับโดยการที่ยกตัว haunch ด้านข้างขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่ไฟหน้าที่มันดูโฉบเฉี่ยวแบบว่าเล็กๆแบบนี้ให้มันดูดีหน่อยแล้วก็ต้องบอกว่าตัวไฟหน้านะครับชุดด้านบนคู่นี้มันเป็นเพียงแค่ไฟ daytime กับไฟเลี้ยวนะครับชุดโคมหลักของ New Macan เนี่ยจะอยู่ด้านใต้นี้นะครับไฟระบบ Matrix แอล อี ดี ของเขานะครับซึ่งระบบ Matrix แอล อี ดี ตัวนี้นะครับเป็นระบบที่มาให้จากโรงงานทุกรุ่นเลยนะครับไม่จำเป็นที่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ Laser Light ตัวท็อปก็ต้องจ่ายเพิ่มนะครับอ่ะด้านหน้าสำหรับ Macan Turbo เนี่ยจะเห็นว่าด้านล่างนะครับมีการเปิดค่อนข้างที่จะใหญ่นะเพื่อรับอากาศเข้าไปในตัวแบตเตอรี่แล้วก็มีสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยที่ยื่นออกมายาวกว่าปกติพอสมควรเลยมาดูที่โลโก้ตรงนี้จะเห็นว่าปรับโลโก้มาเหมือนที่ผมเคยพูดไปนะครับในคลิปของ New Porsche Macan ว่าเจนใหม่ของ Porsche นะครับจะได้โลโก้ตัวใหม่แบบนี้เลยนะครับสีที่เขาเรียกว่า Turbo Night นะครับเนี่ยก็เป็นโลโก้ Porsche Crest ด้านหน้าตรงนี้นะครับและด้านข้างนี้นะครับก็จะเห็นพวกช่องลมอะไรต่างๆนะครับซึ่งช่องลมของคันนี้นะครับในตัวเทอร์โบเนี่ยจะได้ระบบ พี เอ เอ มาจากโรงงานเลยนะครับคือว่าที่เขาเรียกว่า Porsche Active Aerodynamic นะครับสามารถปิดเปิดพวกช่องลมอะไรต่างๆได้แล้วก็ปีกด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับล้อนะครับลายของคันนี้เป็นล้อลาย Macan Turbo นะครับตามตัวรถที่มาให้เป็นสำหรับรุ่นเทอร์โบจะได้ลายนี้เป็นปกติทุกคันนะครับและตรงกลางนี้ก็จะเป็นตัว Porsche Crest นะครับในสี Turbo Night เช่นเดียวกันกับโลโก้ด้านหน้านะครับและในเทอร์โบก็จะได้ตัวเบรกคาลิเปอร์สีแดงด้วยนะครับมาพร้อมกับตัว Pirelli P Zero Neo นะครับสำหรับรถไฟฟ้าก็รุ่น Electric เนาะแล้วก็ให้ยาง สอง ห้าห้า สี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด มานะครับล้อ ให้ ยี่สิบเอ็ด มาเลยสำหรับรุ่นเทอร์โบนะครับแต่ก็ยังมีแก้มยางที่หนาพอสมควรนะครับแล้วก็จะเห็นว่าตัวเทอร์โบเนี่ยมีการตกแต่งพวก cladding อะไรต่างๆด้านข้างเนี่ยเป็นสีดำ black gloss ด้วยนะครับและตอนนี้นะครับรถเนี่ยผมกดลงไปต่ำสุดเลยอยู่โหมด low นะครับช่วงล่างถุงลมมันจะกดลงไปสุดเลยมันก็จะดูเท่ๆหน่อยนะปกติใครที่เคยเห็นคลิปรีวิว Macan ที่อื่นนะมันจะสูงกว่านี้นะผมกดลงไปให้มันดูเท่นิดนึงนะและหนึ่งอย่างที่สังเกตได้นะครับใน Macan ที่ไม่เหมือนรถไฟฟ้าแบรนด์อื่นก็คือเนี่ยมือจับประตูยังยืดออกมาปกตินะครับใครที่เคยเห็นรีวิวเรานะครับตั้ง Taycan อะไรต่างๆเนี่ยมือมันจะเป็นแบบเรียบไปและยื่นออกมานะครับอันนี้มันยังคง เก็บมือจับประตูแบบปกติไว้อยู่นะครับก็ปกติดีไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าการ save ของตัวมือจับประตูเนี่ยด้วยความที่ตัวรถเป็น เอส ยู วี อยู่แล้วเขาไม่แบบว่าจำเป็นที่จะต้องลดขนาดนั้นด้วยความที่ตัว shape รถเนี่ยมันไม่ได้ aerodynamic มากเหมือน Taycan ที่ตัวการปรับมือจับประตูเป็นเรียบกับรถเนี่ยมันจะเพิ่ม efficiency มากขึ้นแค่นี้ก็พอแล้วเขาเลยแปะไว้เงี้ยมาดูที่ด้านหลังครับทางท้ายสวยมากเลย New Porsche Macan รุ่น Turbo นะครับสี Turbo Night เช่นเดียวกันกับโลโก้ Porsche ด้านหน้านั่นเองนะครับและในดีไซน์ใหม่นะครับ Design Language ตัวนี้จะเป็นรุ่นแรกๆที่ได้ดีไซน์ใหม่เลยนะครับ light bar คล้ายๆเดิมอยู่แล้วนะยาวๆแบบนี้นะครับและเป็นแบบไฟ Porsche ขึ้นที่โลโก้ตรงนี้รวมไปถึง light bar ชิ้นยาวๆทั้งอันแบบนี้ด้วยนะและตรงนี้ก็เป็นสปอยเลอร์นะครับที่ยกขึ้นมาเมื่อถึงความเร็วที่กำหนดนะครับมันก็จะยกขึ้นมาเองหรือว่าถ้าอยากเท่หน่อยหรือว่าจริงๆถ้ากด ไปที่ช่วงล่างต่ำ low สุดเนี่ยมันจะรู้เองว่าเรามันอยู่ใน show mode นะครับอยากให้คนรู้ว่าเราขับ Macan Turbo นะครับมันก็จะยกปีกขึ้นมาเองเลยนะครับ แต่ถ้าอยากขับแล้วเปิดไปก็กดได้ นะแต่โหไม่จำเป็นหรอกให้มันยกเองดีกว่าเท่กว่าแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว skirt ของ Macan Turbo นะมันก็เลยจะดูแบบว่ามีเว้าอะไรมากกว่าปกติพอสมควรนะครับมี diffuser ด้านล่างด้วยเพื่อทำให้อากาศพลศาสตร์ของรถยนต์เนี่ยดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถึงแม้ตัวรถจะเป็นดีไซน์แบบ เอส ยู วี นะแล้วก็ด้านข้างเนี่ย ให้มาทำไมเนี่ยเนี่ยช่อง คือเข้าใจนะว่าให้ตีโป่งรถกว้างขึ้นแต่มัน มันเป็นปอร์เช่มันควรจะเป็น ช่องอากาศแท้ดูแบบนี้แล้ว ไม่ค่อยผ่านเลยนะครับแต่ก็โอเคนะครับ เปิดท้ายขึ้นมา แน่ นะความเร็วไม่ได้เร็วมากแต่ก็โอเคอยู่ขนาดก็ใหญ่กว่าตัว Macan ตัวเก่าเล็กน้อยจริงๆนะครับ หรืออาจจะเท่ากันนะครับด้วยความที่ขนาดของตัวรถเนี่ยกว้างขึ้นขนาดของที่เก็บของเนี่ยจะต้องใหญ่ขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ shape มันแปลกใหม่มากขึ้นตัว Macan ปกติตัวก่อนจะมีความเป็น เอส ยู วี มากกว่านี้อันนี้จะมีความเป็น coupe มากกว่าเดิมพอสมควรหลังคามันเลยจะลาดไปหน่อยนะด้วยความที่ shape เป็นแบบนี้มันอาจจะไม่ได้สามารถใส่ของสูงมาก่อนได้นะครับก็ต้อง ลองกันดูนะว่าเป็นยังไงแต่ว่าสามารถกด lower จากด้านหลังนี้ได้นะครับกดปุ่มก็จะกดลงไปสุดแต่ตอนนี้มันอยู่สุดต่ำสุดอยู่ทั้งคันอยู่แล้วนะก็ต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับทำให้เนี่ยเวลาผมนั่ง เห็นไหมง่ายมากยกของขึ้นลงนะครับแล้วก็ไม่มีโหลดลิฟต์ด้วยสไลด์ของเข้าไปด้านหน้าได้แบบสบายๆนะครับถ้าต้องการดึงนะครับก็สามารถดึงนี่ สองฝั่ง ปั๊บอย่างนี้นะครับ แล้วตัว parcel shelf ก็เอาออกง่ายมากนะ ออกมา สอง อันนะครับ ยกขึ้น แล้วก็เก็บกว้างมากนะครับสำหรับ New Macan Turbo ด้านหลังนี้ เก็บก็ง่าย ไขขึ้นมา ฟาบแล้วก็กดปิด และนี่นะครับช่องชาร์จของ New Porsche Macan Electric นะครับฝั่งนี้นะครับด้วยความที่เป็นรถไทยนะพวงมาลัยขวา เอ ซี ดี ซี อยู่ฝั่งนี้นะครับและฝั่งนู้นจะเป็นเพียงแค่ เอ ซี เท่านั้นนะครับเนี่ยปิดเปิดได้ง่ายดายและเป็นแบบฝาปิดไฟฟ้าด้วย ตัวที่ชาร์จเนี่ยต้องบอกก่อนว่าใน Porsche Macan ที่นำมาขายนะครับมาพร้อมกับ Performance Battery Plus จากโรงงานทุกรุ่นเลยนะครับขนาดอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองนะครับซึ่งขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่ วิ่งได้ไกลสุดนะครับในรุ่นเริ่มต้นนะครับได้อยู่ที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตร อี ซี อี นะครับ อี ซี อี คือมาตรฐานของ Porsche เองเลย ตัวเริ่มต้นนะครับก็เป็นมอเตอร์เดี่ยวนะ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่านิวตันเมตรนะขึ้นมาเป็นตัวท็อปแบบคันนี้นะครับ Porsche Macan Turbo ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับถามว่า Turbo มีชื่อไว้ทำไม ก็คือมันเป็น tradition ของ Porsche ไปแล้วนะว่าเป็นประวัติไปแล้วว่ารุ่น Turbo คือรุ่นแพงสุด เขาก็เลยเพิ่ม สี Turbo Night มา แล้วก็ยังคงใช้ชื่อ Turbo อยู่นะครับนำมาเป็นตัวท็อปของรุ่นคันนี้ ถึงแม้รถยนต์มอเตอร์ไฟฟ้ามันมีเทอร์โบไม่ได้อยู่แล้ว ระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับของ Porsche Macan Turbo คู่เนี่ยแรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเลข torque ที่เยอะที่สุดที่ผมเคยขับมาเลยนะ โดยเฉพาะในรถยนต์แบบ เอส ยู วี Family แบบเนี้ยมันไม่ใช่รถที่จะ ใครมันจะคิดว่าไอ้ม่วงๆที่ขับไปเนี่ยมันจะมี หนึ่งพัน กว่านิวตันเมตรนะแรงบิดเยอะมากนะครับการวิ่งเคลมนะครับขนาดแบตเตอรี่เช่นเดียวกันกับตัวเริ่มต้นนะครับหนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับวิ่งได้ไกลสุดนะครับในตัว Macan Turbo เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับมาตรฐาน อี ซี อี เช่นเดิมนะครับถ้าเป็น ดับเบิลยู ที พี จะเหลือประมาณ ห้าร้อยสิบ ถึง ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนั่นเองนะครับและถ้าเอาไปวิ่งจริงเนี่ยผมว่าน่าจะเห็นประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรแน่นอนอยู่แล้วนะครับอาจจะถึง ห้าร้อย ด้วยสำหรับบางท่านที่ขับแบบประหยัดหน่อยแล้วก็วิ่งไกลๆได้นะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากและด้วยความที่ตัวที่ชาร์จเนี่ยสามารถชาร์จได้เร็วสุดอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะผมว่าตัวนี้เนี่ยทำให้หลายคนอาจจะหันมามองตัวนี้มากกว่าเพราะว่าความเร็วของการชาร์จค่อนข้างจะดีนะครับก็ เหมือนกับเจ้า Audi ที หก e-tron แหละนะครับเป็นระบบคล้ายเคียงกันเพราะว่าเป็นรถยนต์ พี พี อี เหมือนกันนั่นเองครับ นี่นะครับทุกคนภายในของ New Porsche Macan Electric นะครับเอิร์ธบอกเลยว่าโอ้โหก็ตามสไตล์รถยนต์ Porsche รุ่นใหม่ๆก็จะปรับเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดแล้วนะครับจะเป็น setup เนี่ยจอคู่ด้านหน้าที่มากับรถยนต์เลยนะครับจอ Digital Driver Display จอกลางตรงนี้นะครับแล้วก็มี Passenger Display ที่เป็นออปชันเพิ่มเห็นครั้งแรกแค่ใน Panamera นะไม่ค่อยมีใครเลือกเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครอยากได้ความแบบว่าความ special หรือว่าความไม่ค่อยเหมือนใครเนี่ยผมว่าติ๊กมาก็ดีนะให้มันดูเป็นจอยาวๆชิ้นเดียวเลยอันนี้มันเป็น piano black เปล่าๆแล้วมันดู ไม่มีอะไรมันดูไม่มีอะไรจริงๆ ภายในนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยผมให้ดูภาพรวมหมดเลยนะนี่ภายในสีตัวเป็น Brumo นะครับเขาใช้ชื่อว่า หนัง Brumo นะครับมันจะเป็นสีคล้ายๆสีม่วง Provence ด้านนอกนะครับจะมีความเข้มกว่าเล็กน้อย ซึ่งส่วนตัวผมว่าโอเคเลย เพราะว่าถ้ามันสีมันด้านนอกมันจะเยอะไปหน่อยอันนี้มันดูกำลังดี เพราะว่ายังมีความเป็นดำอยู่บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ดูโดดจนเกินไปทำให้ด้านในดูกำลังโอเค จะเห็นการตกแต่งสีทองอะไรพวกนี้รอบๆเลยนะครับข้างขอบประตูนะครับบน trim ด้านบนนี้เนี่ยแล้วก็มีตัวไฟ ambient lighting ซ่อนอยู่ในนี้ด้วยนะครับเวลาเราเปลี่ยน drive mode เนี่ยมันก็จะขึ้นนี่ใช่ไหม จอคู่กลางปกตินะครับเหมือนที่เราเห็นกันแล้ว แต่ตัวนี้เป็นระบบ infotainment ล่าสุดของ Porsche แล้วนะครับก็จะเห็นว่ามันจะไม่มืดเหมือนเมื่อก่อน มันจะมีความเป็นสีสันมากกว่าเดิม แล้วก็มีธีมให้เปลี่ยนได้ด้วยนะครับมันจะเปลี่ยนกับสีของ ambient lighting ด้วยนะครับเนี่ยเปลี่ยนไปมันก็จะเปลี่ยนทั้งหน้าปัดด้านหน้า แล้วก็จอกลางนี้ด้วยนะครับเนี่ยปรับไปได้เรื่อยๆนะ Apple CarPlay Android Auto แบบ wireless มีมาให้แล้วนะครับด้านในเนี่ยจะมีเพียงแค่ ยู เอส บี Type C นะไม่มี Type A แล้วนะครับแท่นชาร์จ Qi Wireless นะมีอยู่ตรงนี้นะครับวางเสียบเข้าไปได้ ลงมาด้านล่างอีกนิดนึงจะเป็นตัวควบคุมแอร์นะครับใช้งานง่ายได้ปกติ ด้านบนนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับมีหนังอะไรต่างๆให้นะครับตัว Sport Chrono Clock อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็หันมาฝั่งคนขับตรงนี้ก็จะเป็นตัว cockpit ของเขานะครับในรุ่น Macan Turbo เนี่ยจะให้ออปชันมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่างเช่นด้านหน้านะครับก็จะมีตัว Head Up Display ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Digital Driver Display ปกติอยู่แล้วนะครับพวงมาลัยตามสไตล์ Porsche ขนาดเล็กจับง่ายนะเนี่ยหมุนอะไรต่างๆ ง่ายได้ ผมชอบพวงมาลัย Porsche สุดละ มันจับเข้ามือมากแล้วก็ขนาดเล็กดีผมชอบนะ แล้วก็ไม่เล็กเกินไปด้วยบางคันมันจะเล็กไปหน่อย นอกจากนั้นแล้วตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเห็นว่ามีตัวปุ่ม Drive Mode เหมือนกันโหมด Off Road โหมด Normal Sport Sport Plus แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีshortcut ขึ้น ให้เราปรับช่วงล่างนะครับ แล้วก็ตัว Electric Sport Sound นะครับ แล้วก็ยกปีกขึ้นมาได้ด้วยนะครับ สเปคของตัวนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างมีความเป็นคุณผู้ชายหน่อยนะ มันไม่ได้ให้ความสปอร์ตมาขนาดนั้น อย่างเช่นตัวนี้มันเป็น trim ไม้นะ เลือกได้นะครับ ไปถึงสุดขอบประตูนู่นเลยนะ เป็นไม้หมดเลย ตัวเบาะนี้จะเป็น Sport Seat Plus นะครับ ก็จะมีโลโก้เทอร์โบอยู่ใต้ตรงหัวตรงนี้นะครับนี่เขียนเทอร์โบตรงนี้นะ แล้วก็เป็นเบาะที่ค่อนข้างที่จะรัดรูปอยู่เหมือนกันนะครับ นั่งแบบว่าแน่นพอสมควรเลยนะ ก็เนี่ยนั่งแล้วก็โอเคนะครับ มีตัวที่ยื่นที่รองนั่งมาให้นะครับ ปรับได้หลายทิศทางมากนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ให้ลำโพง Bose Surround Sound System มาจากโรงงานเลยนะครับ ถ้าอยากได้เครื่องเสียงดีกว่านี้ก็สามารถอัปเกรดเป็นตัว Burmester ได้เช่นเดิมตามสไตล์ของ Porsche อยู่แล้วครับ คันนี้ไม่ได้มีออปชันตัว Panoramic Sunroof มาให้มันก็จะมืดหน่อยแต่เป็นหลังคาแบบผ้า Alcantara นะนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าครับไป ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมขึ้นมาอยู่ในเจ้า All New Porsche Macan Electric แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกแรกนะครับคือตัวนี้นะครับเป็นรถยนต์รุ่นแรกที่ผมได้ลองขับภายใต้แพลตฟอร์มใหม่ของ วี ดับเบิลยู Group ก็คือตัว พี พี อี นะครับหรือว่า Premium Platform Electric และตัว Porsche Macan ตัว Electric ที่เรานำมาลองกันวันนี้ก็คือรุ่น Turbo ตัวท็อปสุดเลยนะครับเป็น รถยนต์ที่ต้องบอกว่าน่าสนใจสำหรับใครหลายคนแน่นอนนะครับเท้าความก่อนว่า Porsche Macan นะครับก่อนหน้านี้หลายๆคนคงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ First Generation ของ Macan เปิดมาขายดีมากนะครับและเป็นแบบสันดาปเท่านั้นนะไม่มีไฮบริดด้วยซ้ำนะครับมากันตอนแรกๆมี Macan Macan ดีเซล Macan S อะไรก็ตามนะครับแต่ปรับมาใหม่นี้ นะตัดพวก ระบบเครื่องยนต์ออกไปหมดเลยนะครับตัว Macan Electric ตัวใหม่นี้นะครับ Second Gen เนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าเท่านั้นเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าก็ยังขายควบคู่กันไปนะกับเจ้า Porsche Macan Generation แรกที่เป็นแบบ ไอ ซี นะครับขายควบคู่กันไปในเวลาเดียวกันเลยถือว่า เออมีให้เลือกได้หลายเบสลูกค้านะว่าชอบรถใหม่ไหมหรือว่ารถเก่าบ้างนะครับอ่ะมาถึงตัวใหม่กันแล้วนะครับ Macan Electric Turbo นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะเหมือนที่ผมพูดไปนะครับราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะครับคันนี้มีออปชันไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเทอร์โบให้มาค่อนข้างที่จะจัดเต็มอยู่แล้วออปชันนะออปชันประมาณหมื่นกว่าบาทเองนะไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับตัว เอ่อ Macan Turbo คันนี้นะครับ สีนะครับภายนอกสี Provence นะครับเหมือนที่ผมพูดไปก็คือสีม่วงของเขานะครับภายในก็เป็นสี Provence เช่นกันนะครับซึ่งผมว่าสเปคมาดูค่อนข้างที่จะดีนะมันเป็นสีม่วงทางด้านนอกและด้านในเลยทำให้มันดู แตกต่างจากชาวบ้านเขาหน่อยแต่ว่าสีม่วงด้านในเนี่ยผมว่ามันกำลังโอเคมันไม่ได้ดูโดดเกินไปเพราะบางทีเนี่ยสีม่วงของรถยนต์นะมันจะโดดไปบ้างนะครับแต่อันเนี้ยถือว่าโอเคเลยทั้งด้านนอกและด้านในเลยนะครับและเนี่ยผมก็ลองลองใช้ช่วงเวลารถติดอยู่อย่างเงี้ยตัวคันนี้นะครับตัว Macan Turbo เนี่ย ให้เอ่อ rear axle steering มาจากโรงงานเลยนะครับก็คือตัวการเลี้ยวสี่ล้อนะครับสามารถเลี้ยวล้อหลังได้ค่อนข้างที่จะหลายองศาเหมือนที่ผมพูดไปนะครับ ทำให้เวลาการขับขี่ในเมืองเนี่ยนะมันจะเลี้ยวคนละด้านกับล้อหน้าเพื่อเพิ่ม maneuverability นะครับหรือว่าความคล่องตัวของรถยนต์การขับในเมืองนะวงเลี้ยวจะแคบลงเยอะมากเลยนะครับและเมื่อความเร็วสูงขึ้นนะครับประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะปรับเป็นเลี้ยวด้านเดียวกับล้อหน้าเพื่อเพิ่ม stability นะครับหรือว่าความแน่นและก็ความ stable ในความเร็วสูงขึ้นนั่นเองนะครับตัว Porsche Macan เนี่ยต้องบอกเลยว่าในตัว Electric เนี่ยหลายคนน่าจะมองกันอยู่เพราะว่า ด้วยความที่ตัวนี้นะครับมากับแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เหมือนที่ผมเกริ่นไปตอนแรกนะ ก็ตัวนี้เนี่ยวิ่งได้ไกลขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมขับเจ้า Macan Turbo ให้ตัว Performance Plus แบตเตอรี่มาจากโรงงานเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวล่างๆจะต้องซื้อเพิ่มนะ แต่อันนี้ให้แบตขนาดใหญ่มาเลยนะครับ ตอนแรกที่ขึ้นมาลองนะเหมือนที่พูดไปทุกคลิปนะครับ เรามาขับรถ demo ทุกคนใส่กันแบบว่าจัดเต็มกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตัวเลข ระยะทางเนี่ยจะแปรผันตามการขับขี่ของท่านนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้คันนี้ไป ขับในสนามมานะก็โหดอยู่เหมือนกันนะครับ ขนาดขับในสนามมานะ ชาร์จมาเต็มนะครับ ตอนแรกผมไปเอารถมาขึ้น ห้าร้อย กิโลนิดๆนะ ก็ถือว่าดีขึ้นกว่าตัวเก่าเยอะเลย นะ เมื่อเทียบกันนะครับกับเทคโนโลยีเก่าของเอ่อ Porsche Audi เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่แบบเก่านะครับ ถึงแม้จะเป็นระบบโมดูล แต่ว่ามัน efficiency ไม่ค่อยจะดีนะครับ หรือว่าการประหยัดไฟตัวนี้ถือว่าทำได้ดีขึ้นเยอะนะ Taycan ตัว gen แรกที่เราขับไปนะครับ ตัวขับหลังเขาเคลมห้าร้อยแล้ววิ่งได้สามร้อยหรือต่ำกว่านั้นอีกนะครับ ตัว Taycan ใหม่ที่เราไปลองกันมาแล้ว เจ สิบสอง คลิกดูลิงก์ด้านบนนี้ได้นะครับ ตัวนั้นก็จะได้แบตเตอรี่ใหม่เหมือนคันนี้เช่นกันนะครับ มีความ efficient มากขึ้น แล้วก็วิ่งได้ไกลขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ห้าร้อย กิโลเมตร อันเนี้ยถือว่าจริงแท้แน่นอนกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ผมรับประกันเลยตัวนี้เพราะว่าลองวิ่งกันมาสักพักแล้วนะครับหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานี่ผมขับมาไม่ได้เยอะมาก สามสิบถึงสี่สิบ โลเองนะ consumption นะครับอยู่ที่ สิบแปดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ใช้ความเร็วกลางๆนะวิ่งกันในเมืองไม่ได้ไปไหนมากนะครับ average speed ของเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ โลที่ผ่านมาอยู่ที่ สามสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะนะครับ ไม่ได้แบบว่าจะเปลืองมากอะไรสักขนาดนั้นเลย ผมว่าโอเคเลย เนี่ยนะครับ ลองกลับรถให้ดูนะ บอกเลยว่าวงเลี้ยวเนี่ยแคบจริงๆนะครับ เนี่ยดู ฟ้าบ โอ้โห กลับรถได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่า ปกติเนี่ยจะต้องหมุนพวงมาลัยมากกว่านี้เยอะเลยนะ นี่เราหมุนแค่นิดเดียวก็เลี้ยวมาทั้งคันแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าใน New Porsche Macan นะครับ มีตัวช่วงล่างเนี่ยให้เลือกค่อนข้างที่จะหลายแบบนะครับ ในตัว Porsche Macan Turbo นะครับ ให้ตัว Chassis โฟร์ ดี Control มานะครับ ซึ่งจะเป็นการปรับแปรผันของแต่ละจุดได้เลยนะครับ เป็นแบบ โฟร์ ดี ด้วยนะครับ ก็จะปรับแปรผันแบบ Real Time เลยนะครับ ปรับได้หลายรอบต่อวินาที หลายรอบมากๆนะครับ ซึ่งทำให้การขับขี่เนี่ย ตอบสนองกับผู้ขับขี่ได้ดีขึ้น ทั้งในเวลาที่ต้องการขับสบาย และในเวลาที่ต้องการขับเป็นแบบสปอร์ตหรือ Sport Plus นั่นเอง Macan Turbo นะครับให้ช่วงล่างนะครับก็แชสซีเหมือนที่พูดไป พี พี อี ตัวใหม่นะครับในอลูมิเนียม และ ถือว่าเป็นรถคันแรกๆที่ผมได้ลองนะที่มี multi-link ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นอลูมิเนียม multi-link ทั้งหน้าและหลังเลย ถือว่าแปลกดีเหมือนกันนะ ปกติผมไม่ค่อยเห็น ส่วนใหญ่คู่หน้าจะเป็น MacPherson Strut นะครับสำหรับรถล่างๆหน่อยหรือขึ้นมาหน่อยก็จะได้เป็น fully independent for suspension นะครับหรือว่าตัวปีกนกคู่นะที่เป็นแยกก้านด้านหน้านะครับ อันนี้ให้ multi-link มาทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ แต่ลองขับดูถือว่าสนุกมากเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าใครนะครับที่กำลัง มองรถยนต์นะครับตัว Porsche Macan อยู่เนี่ยผมว่าแค่ตัวเริ่มต้นก็พอแล้วนะครับเจอกันชนตรงในบ้านเราเลยนะครับก็คือ Audi คิว หก e-tron นะครับกับ Porsche Macan ตัวเริ่มต้นนะครับ Macan ตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ประมาณ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับซึ่งแพงกว่าตัวเก่าประมาณ ห้าแสน เลยนะครับก่อนหน้านี้ Macan ไอ ซี อี ตัวเริ่มต้นเนี่ยอยู่ประมาณ สี่จุดสี่เก้า ล้านบาทประมาณนี้นะครับราคาแปรผันตามปีนะครับผมว่าสำหรับราคานะครับ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทเนี่ยคนที่ซื้อไปนะครับจะได้ความมั่นใจที่ได้ซื้อรถยนต์ของ Porsche นะครับแล้วก็ได้เทคโนโลยีแบตล่าสุดของ Porsche ด้วยซึ่งผมว่าทำให้คนหันมาสนใจ ตัว Macan ตัวนี้มากขึ้นนะครับยอดจองดีมากเลยนะตอนเปิดตัวมาตอนแรกนะครับผมว่าคนน่าจะสนใจ Macan มากขึ้นกว่าตอนที่ Taycan เปิดตัวมาตอนแรกซะอีกนะครับถึงแม้ตัว Taycan เนี่ยจะค่อนข้างที่จะขายดีแล้วเราเห็นกันบ่อยมากเลยผมขับไปใน Taycan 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 เต็มไปหมดเลยนะแต่หลายคนที่ผมได้ยินกันนะ Taycan gen แรกบ่นกันมากว่า range ที่เคลมเนี่ยไม่ใกล้เคียงเลยเพราะว่าตัวแบตไม่ค่อย efficient มาเป็นตัวนี้ผมว่า efficient มากขึ้นปรับมาใหม่ตัวนี้คือภายในตามสไตล์ใหม่ของ Porsche นะครับก็ตามที่เราเห็นกันอยู่แล้ว Porsche ก็จะเป็นประมาณนี้เลยหน้าปัด Digital Driver Display จอกลาง Digital Driver Display เช่นเดียวกันและตัวนี้นะครับให้ระบบสั่งการนะครับระบบ Infotainment ล่าสุดของ Porsche มาแล้วนะครับดูมีสีสันมากขึ้นนะมี Apple CarPlay Android Auto Wireless มาให้แล้วนะครับซึ่งผมชอบตัว Infotainment ตัวใหม่เนี่ยมากกว่าตัวเก่าพอสมควรเลยเพราะว่าใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะก็จะเห็นว่ากราฟิกเนี่ยดูดีนะเนี่ยลองเปลี่ยน Drive Mode จริงๆมันเปลี่ยนพวงมาลัยก็ได้นะครับ เห็นไหมมีไฟวาร์ปมาด้วยอ่าเป็นไงล่ะ ไม่ธรรมดานะครับและในนี้ก็จะมีตัว Electric Sport Sound ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูแล้วปรับเป็นสปอร์ตเนี่ยเสียงเสียง เออ ผมว่าใน Macan เนี่ยเขาเลือกเสียง Electric Sport Sound ได้ดีกว่านะเพราะใน Taycan มันจะเหมือน เหมือน Spaceship อะเหมือนกำลังอยู่ในหนัง Star Wars อันนี้มันดูมีความเป็น รถยนต์สมัยใหม่มากกว่าไม่ได้แบบว่า ไกลมากอะนะ ขับ Taycan นี่เหมือนดูหนัง Star Wars อยู่เหยียบทีนะครับอ่ะ ลอง Launch Control กันสักนิดนะไหนๆรถถนนโล่งละนะครับลอง Launch Control ครับ New Porsche Macan Turbo นะครับหกร้อยสามสิบเก้าแรงม้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตรเลยนะครับศูนย์ถึงร้อย สามจุดสาม วินาที สาม สอง หนึ่ง ไปครับ อู้ย ไม่ถึงร้อยถนนแล้วไม่มีนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า สามจุดสาม ตามที่คนเคลมแน่นอนนะครับโอ้โหตะกี้หลังติดเบาะเลยให้ดู Action Replay ไปครับ อู้ย น่ากลัวมากนะ ตกใจเลยนะ <laughs> ผมต้องบอกนะ ช่วงนี้ผมขับ รถแรงมาเยอะนะโอ้โหอันนี้คือแบบ วาร์ปอะ วาร์ปจริงๆนะตะกี้ถึงแค่เก้าสิบนะเพราะถนนมันมีแค่นั้นจริงๆวันนี้ ไม่มีเวลาไปวิ่งถนนไกลๆเลยนะแต่ว่าโอ้โห <laughs> ตกใจเหมือนกัน <laughs> โอ้ เร็วมากนะครับ สามจุดสาม วิผมว่าเร็วกว่าแน่นอน น่าจะมีต่ำกว่า สาม วิให้ดูด้วย เพราะว่ามันแรงจริงๆนะครับ และด้วยความที่ตัวนี้เป็นแบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ให้ยางค่อนข้างจะดีด้วยนะครับ ออกตัวเนี่ย ตะกี้นะ หกร้อยสามสิบเก้า แรงม้านะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ไม่มีเสียงยางอะไรสักแอะเลยนะครับ ออกตัวภาพทะยานไปข้างหน้า แต่มันไม่ใช่ทะยานเลยอย่างเงี้ย อันนี้มันคือ warp speed แล้วนะครับ เหมือนดีดนิ้วป้าบทีเดียวร้อยหนึ่งอย่างงี้เลย โอ้โห มัน warp จริงๆนะ ผมว่า Taycan Turbo ยังไม่ขนาดนี้เลย เอาจริงๆ อาจจะเป็นที่ด้วยว่าตัว Taycan มันเป็นรถที่เตี้ยนะ มันเลยไม่ได้แบบว่ามีการยกเยกอะไรขนาดนั้น อันนี้เหยียบแล้วแบบโอ้โหหลังติดเบาะ สุดยอดอะ <laughs> นะครับ และตัว Macan ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ top speed ที่สูงมากสำหรับรถไฟฟ้าด้วยนะครับ อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าโอ้โหสูงพอสมควรเลยนะ และ Macan แทบจะทุกรุ่นเนี่ยมี top speed ที่ค่อนข้างที่จะสูงด้วย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเทอร์โบหรอกครับ ตัวล่างๆยังได้ สองร้อย กว่าๆนะ ถือว่าสูงมากเลยสำหรับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นรถยุโรปอะไรก็ตามทำมาสำหรับวิ่งบนออโตบานก็ยังไม่ถึงแบบ สองร้อยหกสิบ ขนาดนี้ถือว่า วิ่งได้เร็วมากแล้วก็แรงมากเลยนะครับ การขับขี่ก็ผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกนะครับ การขับขี่สปอร์ตสุดยอดอยู่แล้วนะครับ ผมมีเวลาลองแป๊บหนึ่งจริงๆ มีถนนโล่งๆ ตอนที่ไม่ได้เปิดกล้องอ่ะ ใส่โค้งฟ้าฟ้าฟ้ามันจะมีความ ติดไปกับพื้นอ่ะนะ เหมือนเวลาขับแบบ Audi อาร์ เอส คิว สาม แล้วกัน หรือ จี แอล ซี สี่สาม อะไรเงี้ยนะ มันยังจะมีความแบบเท นิดๆหน่อยๆนะ อาจจะไม่ได้แบบว่าเทเยอะเหมือนรถยนต์ปกติของรุ่นนั้นๆนะครับ แต่ในตัวเนี้ย มันติดไปกับพื้นจริงๆเลยนะ ถึงแม้มันจะเป็นแชสซี โฟร์ ดี Control นะครับ ไม่ใช่แบบว่าตัว Full System เหมือนใน Panamera นะ ยกขึ้นยกลงได้นะ ที่มันเป็นตัวแบบฟึบฟับฟึบฟับนะครับ แค่นี้ก็พอแล้ว แปลกใจมากที่เป็นรถยนต์ที่ขับสนุกขนาดนี้นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าแน่นอนว่ามีความเป็น character ของ Porsche นะครับ การขับขี่ที่ เราต้องการจะขับแบบไปเรื่อยๆ character นี้หายากนะครับในรถยนต์ของ Porsche เอาจริงๆนะ เพราะว่าผมขับ Macan ตัวธรรมดา gen เก่าจะมีถุงลมก็ตาม มันก็ยังมีความแข็งปลายๆมาบ้างนะครับ และด้วยความที่เราขับในถนนบ้านเราเนี่ย ไอความแข็งปลายๆตรงนั้นอะนะครับ เวลาวิ่งบนถนนที่เป็นถนนไม่เท่ากัน หรือว่าถนนขรุขระวิ่งทางไกลออกต่างจังหวัดอะไรเงี้ย มันจะรู้สึก เหมือนรถมันลอยขึ้นมาเด้งขึ้นมาบ้างเล็กน้อยๆมันจะไม่ได้ติดกับพื้นขนาดนั้นนะแต่ตัวนี้ด้วยความที่ช่วงล่างถึงแม้จะเป็นตัวเทอร์โบนะมันยังมีความนิ่มกว่ารถยนต์ตัว Macan ไอ ซี อีกนะผมว่าส่วนตัวนะมันทำให้เวลาการขับขี่นะครับบนถนนพวกนั้นน่ะที่มันไม่ได้จะแบบว่าเรียบมากนะครับทำให้มันติดเกาะถนนมากๆนะครับผมประทับใจมากเลยนะที่ รถมันขับดีขนาดนี้นะที่หลายคนถามกันเลยว่าเอ่อ Macan เนี่ยใหญ่กว่าตัวเก่าไหมใหญ่กว่าระดับหนึ่งเลยนะครับตัวรถเนี่ยจะมีความตีโป่งออกมามากขึ้นแล้วก็ไม่ใช่แค่ตีโป่งนะครับตัวแชสซีเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับยาวขึ้นกว้างขึ้นสูงขึ้นนะทำให้มัน อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ คนที่ เล่น Macan ไอ ซี อี อยู่เพราะว่ามันมีความเทอะทะมากขึ้นนะครับแต่ก็แน่นอนว่ายังไม่เท่าระดับ Cayenne นะแต่ว่า มันก็มีความเทอะทะมากขึ้นแหละนะครับสำหรับคนที่แบบว่า คิดว่า อยากได้รถยนต์นะที่เป็นรถขนาดเล็กนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ตอบโจทย์มาก Macan ตัวนี้ผมให้ไปเลยเต็มสิบคะแนนโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับแบตเตอรี่ใหม่วิ่งได้ไกลขึ้นปกติผมเป็นคนไม่ค่อยจะโอกับรถไฟฟ้าเท่าไหร่แต่เนี้ยถือว่าดีนะครับความประหยัดน้ำมันเนี่ยใช้ได้เลยนะครับมาพร้อมเนี่ยคันนี้ตัวท็อปนะมี Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยลองกดซะหน่อยผมไม่เคยขับ Porsche ที่มี Adaptive Cruise Control เลยอันนี้เป็นคันแรกเลย โอ้โห นี่ดูมันเบรก อ่าโอเคโอเค รู้เรื่อง แบบนี้ดีนะครับ มั่นใจดีนะครับแต่รวมๆเนี่ยผมว่าใครที่อยากได้รถยนต์ไฟฟ้านะครับและติดหรูหน่อยไม่ติดหรูหน่อยติดหรูเลยแหละ คันนี้เนี่ยมันน่ามองจริงๆนะน่ามองจริงๆบอกเลยนะครับราคาเริ่มต้นของ New Porsche Macan นะครับตัวขับหลังนะครับอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทวันนี้พูดไปนะครับบอกเลยว่า น่าเล่นจริงๆนะผมประทับใจมากกับคันนี้ลองขับมาบอกเลยว่า ให้ใจเต็มสิบเลยสุดยอดจริงๆนะครับ ไปกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้า New Porsche Macan Electric คันนี้ครับเอิร์ธบอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าตัวนี้นะน่าจะเป็นตัวเลือกหนึ่งในแรกๆเลยที่มาเป็นแบบรถ Luxury แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบระบบมอเตอร์ไฟฟ้าทั้งคันแบบนี้ไม่มีเครื่องยนต์สันดาปเลยสักนิดและต้องบอกนะครับว่า New Porsche Macan เนี่ยให้เทคโนโลยีล่าสุดของ Porsche มาเลยนะครับบอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงๆนะครับมันเหมือนการเอารวมนะครับความเป็น Taycan ตัวใหม่ Panamera ตัวใหม่แล้วก็ Cayenne บางส่วนเอามาใส่กันในคันนี้คันเดียวเลยเพราะว่าเป็นหนึ่งในตัวรถ volume ของเขาเลยนะครับเพราะในอนาคตเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าจะเห็นกันบ่อยมากเพราะว่าแบตมันวิ่งได้อึดมากขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่แรงครบทุกรุ่นเลยไม่จำเป็นที่ต้องซื้อตัว Macan Turbo ตัวนี้เพราะว่าใครจะใช้รถ Family เอส ยู วี หกร้อยสี่สิบแรงม้า หนึ่งพัน กว่านิวตันเมตรเนี่ยแค่ตัวเริ่มต้นสามร้อยกว่าม้าก็โอ้เหลือเฟือแซงชาวบ้านเขาสบายๆแล้วนะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับคนที่มอง Taycan แต่แบบเห็นราคาแรงไปอยากได้รถสูงหน่อยแล้วก็รถที่แรงหน่อยนะครับเอามาราคาเนี่ย เจ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทเอาไปซื้อได้เพียงแค่ Taycan รุ่นกลางๆเองนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากเลยนะครับราคาเริ่มต้นของ New Porsche Macan นะครับตัว Macan ขับหลังนะครับอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับและมีสอง trim กลางก็คือ Macan โฟร์ Macan โฟร์ เอส แล้วก็ Macan Turbo ตัวนี้ตัวท็อปนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาอยู่ที่เริ่มต้นนะครับ เจ็ดจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนั่นเองนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากแล้วก็ น่าขับมากๆนะครับ ใครที่ยังไม่เคยไปลองขับเนี่ยต้องไปลองจริงผมประทับใจมาก เพราะว่าเป็นรถยนต์ที่ครบทุกอย่างจริงๆอ่ะมันเป็นรถที่ไม่ได้ขนาดใหญ่เกิน ขับสนุก เห็นได้รอบคันก็ยังสวยงามจะเลือกสีอะไรก็ตามก็ยังดูดีนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ The New Porsche Macan Electric ตัวนี้นะครับหรือว่า Porsche รุ่นอื่นเนี่ยสามารถไปชมโชว์รูมของ Porsche ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดคอมเมนต์กันดีครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ